แก้วมังกรปลอดสารจ้า ปลูกธรรมชาติเด้อจ้า มาเก็บแก้วมังกรจ้ากำลังเนี่ยค่ะ สุกหลายลูกเลยค่ะ อันนี้กำลังเหมือนจะตาย แต่ว่ากำลังเป็นดอกอยู่เด้อค่ะ หน่วยนี้ก็สุก ตัวนี้มีหน่วยสุกสองหน่วย สองลูกเนาะค่ะ อันนี้กำลังเขียวๆอยู่ค่ะ เป็นลูกเขียวๆแล้วก็เป็นดอกอยู่เนาะ อันนี้ก็กำลังเป็น เนี่ยค่ะกำลังเป็นลูกค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นเยอะเลยค่ะ อันนี้ปลูกริมรั้วเนาะค่ะ แก้วมังกรสวย สีสวยมากค่ะ สุกแล้วค่ะ แก้วมังกรสีสวยๆค่ะ เพชรเป็นคนที่แปลกอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ แก้วมังกรจะชอบกินบ่บ่หวาน จะชอบกินรสชาติแบบ อมเปรี้ยวคือบ่ทันได้สุกมากนะคะ เพราะว่าแบบเป็นสี ออกติดเขียวๆจักหน่อยนะคะ เพชรจะชอบมากเลย จะชอบมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้บ่บ่มีแนวตัดค่ะ เพชรจะใช้มือ ในการ เด็ดเลย แต่ว่าก็ต้องระวังหนามสักนิดนึงค่ะ นี่ อันนี้ ตรงขวัญนี่ก็เอาออกเลยนะคะนี่ตรงปลายนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพชรจะชอบแบบ คือบ่ทันได้สุกมากนะคะ เพชรจะชอบมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ชอบแบบไปเคยกิน อยู่ร้านนะคะ เวลาไปซื้อช่วงที่แบบ ช่วงบ่ทันได้มีผลผลิตเจ้าของนะคะ แพทก็จะชอบบอกเพิ่นว่าเอาแบบยังบ่สุกมาก เอาแบบมีเปรี้ยวๆนะคะ เพิ่นว่าแพทกินแปลกมากค่ะ แพทก็เก็บแก้วมังกรเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า อันนี้คือที่สุกเนาะค่ะ อยู่สวนเนาะค่ะ จะมีที่บ่ทันได้สุกก็มีเมื่อกี้พี่น้องเพิ่นมานะคะ ก็เลยเอาแบ่งให้เพิ่นนำนะคะ ก็จะได้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้แพทเด้อจ้า ขอบคุณจ้า
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ